นิตยสาร Big Issue ฉบับ ไค EXO ถ่ายแบบขายหมดในเวลาแค่ 2 วัน ติดตามกันต่อเลยครับกับความบันเทิงทางฟากเกาหลีใต้เรื่องราวอะไรนั้นพบกับพี่ออมในโซลิไซครับ
เราจะมาที่นิตยสารคอนเซปต์ดีๆนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่ารายได้จากการจำหน่าย The Big Issue นี่เขามีการแบ่งให้กับการกุศลด้วยนะคะล่าสุดค่ะ EXO ไปขึ้นปกมาอู้แป๊บเดียวขายเกลี้ยงเห็นเขาว่าต้องมีการพิมพ์เพิ่มด้วยล่ะค่ะ The Big Issue นะคะเป็นนิตยสารที่พิมพ์และวางจำหน่ายเป็นรายเดือนฉบับที่คายไอดอลหนุ่มแห่ง EXO เขาร่วมถ่ายแบบในฉบับเดือนธันวาคมก็กลายเป็นนิตยสารที่ขายดีที่สุดในเกาหลีใต้ประจำปี 2017 ไปแล้วค่ะ เนื่องจากว่านิตยสารจำนวน 15,000 เล่มที่ตีพิมพ์ออกมานะคะขายหมดเกลี้ยงภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นและถึงแม้ว่าจะมีการตีพิมพ์เพิ่มอีก 5,000 ฉบับแต่ว่าก็ขายหมดอีกเช่นกันในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ The Big Issue เป็นนิตยสารที่วางจำหน่ายแบบกึ่งการกุศลนะคะเนื่องจากว่ารายได้จากยอดจำหน่ายจำนวนครึ่งหนึ่งเนี่ยจะนำไปเป็นค่าจ้างคนไร้บ้านที่ทางสำนักพิมพ์เขาว่าจ้างให้มาทำหน้าที่เป็นพนักงานขายตามร้านขายนิตยสารหลายแห่งที่ทางสำนักพิมพ์ได้จัดเอาไว้เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้คนไร้บ้านค่ะ ส่วนนิตยสารฉบับที่ใครมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนไร้บ้านด้วยนี้ก็มีแฟนคลับไปเฝ้ารอซื้อที่ร้านขายก่อนที่ร้านจะเปิดด้วยซ้ำซึ่งก็ทำให้ยอดจำหน่ายของนิตยสารฉบับนี้นะคะก็หมดลงในระยะเวลาอันรวดเร็วแต่ถึงอย่างไรก็ตามทางสำนักพิมพ์ก็ได้มีการวางแผนที่จะตีพิมพ์เพิ่มแล้วนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนไร้บ้านเพิ่มเติมด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าชื่นใจนะคะเรียกได้ว่าเป็นการสนับสนุนกันในทางที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับแฟนคลับก็ช่วยเหลือนะคะซื้อนิตยสารกันไปรายได้ก็เป็นการกุศลด้วยนะคะ